สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญรุ่นพยัคฆ์แสนล้าน หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้เป็นเนื้อปอกลูกปืน ผิวรุ้ง ลงยาจีวรเหลือง ด้านหน้าเหรียญจะเป็นหลวงพ่อพัฒน์ ครึ่งองค์ มีเสืออยู่ทั้งสองด้าน ส่วนด้านล่างจะเป็นหัวเสือ ส่วนด้านหลัง จะเขียนว่าพยัคฆ์แสนล้าน มีตอกโคด มียันอักขระ และมีรูปสิงห์ เขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ เหรียญรุ่นนี้ด้านหน้าเป็นเสือพยัคฆ์แสนล้าน ด้านหลังเป็นสิงห์ รุ่นนี้จะมีกล่องใส่อย่างสวยงาม เขียนหน้ากล่องว่า รุ่นพยัคฆ์แสนล้าน หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดธารทหารห้วยด้วน หนองบัวนครสวรรค์ เหรียญแกะได้คมชัด สวยงามมากนะครับรุ่นนี้ จัดสร้างไว้หลายเนื้อด้วยกัน มีทั้งลงยา และไม่ลงยา วันนี้ก็พามาชมเหรียญพยัคฆ์แสนล้าน หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ